สวัสดีครับนักเรียน พบกันวันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคม 2564 นะครับภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะครับเราก็จะเรียนต่อจากคราวที่แล้วนะครับช่วงนี้สถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บนะครับโควิด -19 ก็ระบาดหนักนะครับ คุณครูฝากให้นักเรียนทุกๆคนนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรียนพร้อมกันเลยนะครับ ครับนักเรียนเรามาดูที่เล่มภาษาอังกฤษเพื่อทักษะชีวิตนะครับเล่มกิจกรรมนะครับ เล่มกิจกรรมแล้วต่อจากคราวที่แล้วนะครับ นักเรียนเปิดมาดูที่หน้าที่ 18หน้าที่ 18 นะครับ Activity 5 Activity 5 กิจกรรมที่ 5 นะครับกิจกรรมที่ 5มาดูคำชี้แจงครับ <coughs> Directions: Look this and circle the correct answer บอกว่าดูรูปภาพอ่านประโยค แล้วก็วงกลมนะครับคำตอบที่ถูกต้องนะครับมาดูข้อที่ 1 เลยครับ อันนี้จะเป็นรูปภาพหนังสือนะครับคำถามเขานะครับ What's this? What's this? This แปลว่านี้ แปลว่านี้ นี่คืออะไร What is this นะครับ อันนี้ก็ย่อมาจาก verb to be นะครับ is แปลว่าเป็นอยู่คือ What is this? นี่คืออะไร ก็คือนี่นะครับ เขามีคำตอบให้เลือกสองคำตอบ It is a book. It is a book. แล้วก็อีกคำตอบหนึ่งครับ They are books. They are books. It is a book ก็คือมันคือหนังสือหนึ่งเล่มนะครับคำตอบแรกคำตอบที่สอง they they ก็คือใช้เป็นคำสรรพนามใช้แทนสิ่งของหลายอย่างนะครับอันนี้บอกว่า they are books books เขาบอกว่าพวกเขาหรือว่าพวกมันเนี่ยคือหนังสือหลายเล่มนะครับคำว่า books เติมตัว s ด้วยนะครับแปลว่าหนังสือหลายเล่มเรามาดูที่รูปภาพ ก็มีหนังสือแค่เล่มเดียวนะครับหนังสือเล่มเดียวคำตอบที่ถูกต้อง <coughs> ก็คือคำนี้นะครับ It is a book. มันคือหนังสือหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้นี่เลยเลือกเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่ะข้อที่ 2 ครับ อันนี้เป็นรูปภาพ pencil pencil ดินสอนะครับนักเรียนสังเกตดูมีดินสออยู่ทั้งหมดกี่เล่มครับ one two three four five six มีดินสอทั้งหมด 6 เล่มนะครับมาดูคำถามครับ What are these? What are these? These อันนี้ก็แปลว่าเหล่านี้ เหล่านี้ก็คือใช้พูดถึงสิ่งของหลายอย่างนะครับ เหล่านี้คืออะไรนะครับเขามีคำตอบให้เลือก2คำตอบคำตอบแรกครับ It's a pencil. It's a pencil. มันคือดินสอหนึ่งแท่งนะครับคำตอบที่สองครับ They are pencils. They are pencils นะพวกมันหรือว่าพวกเขานะครับ คือดินสอหลายแท่งนะครับ ก็อันนี้ก็มีดินสอหลายแท่ง แล้วก็เลือกคำตอบอันที่สองนี่ครับ สังเกตครับเนี่ยดินสอถ้าหลายหลายแท่งนะครับ ก็จะเติมตัว s ต่อท้ายนะครับไปข้อที่ 3 เลยครับ ข้อที่3อันนี้เป็นยางลบ ยางลบนะครับ ยางลบก็มีอยู่2อัน What are these? What are these? These ก็คือเป็นคำใช้แทนสิ่งของหลายอย่างนะครับ เหล่านี้คืออะไรนะครับ เหล่านี้คืออะไรมาดูคำตอบอันแรกเลยครับ It is an eraser. It is an eraser. มันคือยางลบ 1 อัน 1 อัน 1 ชิ้นนะครับคำตอบที่ 2 ครับ They are erasers. They are erasers นะครับพวกมันคือยางลบหลายอันหลายชิ้นนะครับ สังเกตเติมตัว s ต่อท้ายนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลือกคำตอบที่ 2 ครับไปดูข้อที่ 4 ข้อที่ 4 อันนี้เป็น pen pen ปากกานะครับ What is this? What is this?
นี่คืออะไรนะครับ นี่คืออะไรนี่ก็มาดูคำตอบครับ It is a pen. It is a pen. มันคือปากกาหนึ่งด้ามนะครับคำตอบที่สองครับ They are pens. They are pens. พวกมันคือปากกาหลายด้ามนะครับ ที่ถูกต้องก็คือมีปากกาด้ามเดียวนะครับ แล้วก็เลือกคำตอบแรกเลยครับ <coughs> ข้อที่ 5 ครับ เป็นกรรไกร กรรไกร scissors scissors นะครับมาดูคำถามครับ What are these? What are these? เหล่านี้เหล่านี้คืออะไรเหล่านี้คืออะไรเหล่านี้คืออะไรเขาถามทำไมเป็นเหล่านี้ มีกรรไกรอยู่หนึ่งด้ามนะครับทำไมถึงถามว่าเป็นของหลายอย่างเพราะว่ากรรไกรมันเขาเรียกเป็นคู่มันมีสองมันมีสองตัวที่เอามาสองเมตรสองใบที่เอามาตัดกันนะครับ ที่เอามาประกอบกันนะครับ ก็เลยเรียกเป็นของสองอย่างนะครับคำตอบครับ It is a pair of scissors. It is a pair of scissors. มันคือ pair ก็คือเป็นคู่เป็นคู่ของ scissors กรรไกรนะครับ มันเป็นคู่เขาจะเรียกเป็นคู่กรรไกรนะครับ คู่ pair แปลว่าคู่ก็คือสองอัน ส่วนข้อคำตอบที่สองครับ They are scissors. They are scissors. อันนี้มันมีอันเดียวด้ามเดียวนะครับ แต่เขาเรียกเป็นคู่ เหมือนกับมีของสองอย่างนะครับ ตอบคำตอบแรกนะครับ a pair a pair เป็นคู่ เหมือนกับถุงเท้าของเราครับ รองเท้าถุงเท้าก็จะเรียก pair pair แปลว่าเป็นคู่ It is a pair of scissors นะครับอ่ะตอบคำตอบแรกนะครับมาดูข้อที่ 6ข้อที่ 6 เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะเรียน โต๊ะเรียนก็จะออกเสียง desk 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 นะครับเราถาม What is this? What is this? What is this? นี่คืออะไร นี่คืออะไร It is a red. It is a red. มันคือโต๊ะเรียนหนึ่งโต๊ะนะครับ ข้อที่ 2 They are desks. They are desks. They are desks. พวกเขาพวกมันคือโต๊ะเรียนหลายโต๊ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ก็ตอบข้อนี้นะครับ มาหน้าถัดไปเลยนะครับ หน้า 19 หน้า 19 คำชี้แจงครับบอกครับ Directions: Look at the pictures, then write and match. มองดูที่รูปภาพ เขียนนี่นะครับ เขียนคำศัพท์ แล้วก็จับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ให้ตรงกันนะครับ เขาถามว่า What do you put on when it is เราจะสวมเสื้อผ้าชุดอะไร เมื่อ it is จุดจุดจุดนี่นะครับ จุดจุดก็คือสภาพอากาศนะครับมาดูอันแรกเลยครับ อันนี้เขามีรูปภาพ มีรูปภาพแล้วก็มีตัวหนังสือบอกด้วยนะครับ Sunny Sunny ก็แปลว่ามีแสงแดดจ้านะครับ แสงแดดจ้าเราจะแต่งกายชุดอะไรครับ ก็นี่เลยครับ กางเกงขาสั้น Shorts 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 แปลว่ากางเกงขาสั้นนะครับ รูปภาพที่ 2 นะครับ Rainy rainy นี่ฝนกำลังตกครับ ฝนกำลังตก แล้วก็นี่เลยครับ แปลว่าเสื้อกันฝนนะครับ Raincoat raincoat เสื้อกันฝนนะครับ รูปภาพที่ 3 มีคำบอก มีคำศัพท์บอก บอกลักษณะอากาศด้วยครับ Snowy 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 ก็คือหิมะตกนะครับ อากาศมันหนาวนะครับ หิมะตกอากาศหนาวเย็นนะครับ อากาศหนาวเย็นแล้วก็สวมเสื้อนี้ครับ sweater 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 ก็คือเสื้อกันหนาวนะครับ นักเรียนก็โยงรูปภาพกับเครื่องแต่งกายนะครับ แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เปิดหน้าถัดมาเลยนะครับ Activity 7 Activity 7 นะครับ กิจกรรมที่ 7 นะครับมาดูคำสั่งคำชี้แจงนะครับ Directions: Fill in the blanks to complete the sentences. ก็บอกว่าเติมประโยค sentence ประโยคที่สมบูรณ์ลงในช่องว่างนะครับมาดูนี่ครับ อันนี้เด็กผู้ชายกำลังสวมรองเท้าสวมถุงเท้านะครับเด็กผู้ชายกำลังสวมถุงเท้านะครับก็ A เป็น question ก็คือคำถามนะครับ B เป็น answer คือเป็นคำตอบนะครับมาดูคำถามครับ What are you wearing? What are you wearing? คุณกำลังสวมอะไร คุณกำลังสวมอะไรอยู่ I am wearing socks. I'm wearing socks. ฉันกำลังสวมถุงเท้าอยู่นะครับข้อที่ 2 อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวอันนี้คุณครูเติมผิดถูกแล้วครับ เสื้อแขนยาวคือคำว่า shirt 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 นะครับอันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะครับ This is a shirt. This is a shirt. นี่คือเสื้อแขนยาวนะครับ ก็คือเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับข้อที่ 3 ครับข้อที่ 3 A ถามว่า Are they shoes? Are they shoes? พวกเขาหรือว่าพวกมันนี่คือรองเท้าใช่ไหมอันนี้ก็ใช่ครับ ก็ตอบว่า Yes, they are. Yes, they are นะครับ อันนี้ก็เติมคำว่า shoe อันนี้เติมคำว่า shirts อันนี้ socks นะครับข้อที่ 4 ครับข้อที่ 4 อันนี้เป็นเสื้อคอกลมแขนสั้นนะครับ ภาษาอังกฤษก็พูดว่า T-shirt T-shirt นะครับ I have a pink T-shirt. I have a pink T-shirt. A บอกว่าฉันมีเสื้อ T-shirt นะสีชมพู pink pink สีชมพูนะครับ ก็คือมีเสื้อยืดแขนสั้นเนี่ยสีชมพูนะครับข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 เป็นกระโปรงนะครับ กระโปรงก็ออกเสียงว่า skirt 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 นะครับ เป็นกระโปรงนะครับ What is this? What is this? นี่คืออะไร นี่คืออะไร ก็ It is a skirt. It is a skirt นะครับ มันคือกระโปรงนะครับ ข้อที่ 6 ครับ ข้อที่ 6 She wears blue trousers. She wears blue trousers. She ก็เป็นคำสรรพนามแทนผู้หญิงนะครับ แทนผู้หญิง Wear ก็แปลว่าสวม trouser กางเกงขายาว สีอะไรครับ Blue blue สีน้ำเงิน สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้านั่นนะครับ เธอสวมกางเกงขายาว สีน้ำเงินนะครับ She wears blue trousers. ข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 ผู้หญิงสวมกางเกงขาสั้นนะครับ สีม่วงนะครับ ประโยคคำถามก็ครับ What is she wearing? What is she wearing? เธอก็ผู้หญิงนะครับ กำลังสวมชุดอะไรอยู่นะครับ สวมชุดอะไรอยู่ ก็ She is wearing purple shorts. She is wearing purple shorts. Purple ก็สีม่วงนะครับ Shorts กางเกงขาสั้นสีม่วงนะครับ ข้อที่ 8 ครับ ข้อที่ 8 ก็เด็กผู้หญิงนะครับ ถามเหมือนข้อที่ 7 นะครับ What is she wearing? What is she wearing? อันนี้จะเป็นสวมกระโปรงครับ สวมกระโปรง Skirt skirt นะครับ She is wearing a red skirt. She is wearing a red skirt. Red ก็สีแดงนะครับ กระโปรงสีแดงนะครับ เธอกำลังสวมกระโปรงสีแดงนะครับ นักเรียนก็ทำลงตามนี้เลยนะครับ มีการบ้านทั้งหมด 3 หน้านะครับ นักเรียนก็ส่งการบ้านใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ พบกันวันพฤหัสหน้านะครับ สวัสดีครับ